พี่ครับ femboy มาหรือยังครับ พี่ครับ femboy ผมว่าไอ้น้องก่อนจะเข้าไปดูคลิป พี่ขอคนละหนึ่งไลค์นะ เพื่อเป็นกำลังใจ เราจะพาไปด้วยกัน <laughs> ฉันก็พริบตาแล้วโรบินก็หายไป ฉันถูกทิ้งให้นอนอยู่ในห้องของฉันโอ้กูถูกทิ้งนี่ฉันแค่ฝันอย่างนั้นเหรอเฮ้ยให้ตายเถอะ มันแปลกๆนะเนี่ย แล้วผมก็หมดสติไปนะครับ ระดับความก้าวหน้าเฮ้ย next day เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า My Roommate Femboy ทุย My Femboy Roommate สวัสดีครับน้องโรบิน ซึ่งเราได้ดูไปแล้วนะครับว่าน้องเป็นบาคุโกเอาเป็นว่า mission ในวันนี้ของเรามาดูภารกิจดีกว่านะครับ ก็คือความคืบหน้าการไว้วางใจ ความรัก ความปรารถนาขอบคุณเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ได้ครับ คลิปนี้ผมเน้นแบบสุภาพบุรุษสุภาพสตรี มีการเรียกเสน่หา เฮ้ย ชมโรบิน ความก้าวหน้าหนึ่งระดับ ฉันกำลังดู เรื่องตลกใน fanfic อ่ะ โอ้ ฟังดูน่าสนุกนะ งั้นเราจะไปดูต่อละ เอาเลยเอาแล้วโรบินมาดู นี่ตลกใช่ไหมไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อน โอเค ก็คือเพิ่มนั่นแหละครับ เปิด fanfic ดู ผมว่าทำอาหารนี่คือสุดยอดแล้วล่ะจริงๆ แล้วเพิ่มแซนด์วิชมา กูมีตังค์แค่15 ดอลเพราะฉะนั้นทำงานสิครับแต่ผมสงสัยว่าถ้าผมให้ของขวัญเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะได้เยอะกว่าเดิมนะครับ เนี่ยถ้าเรา <laughs> ซื้อของขวัญเนี่ย เราจะได้เยอะกว่าเดิมนะครับ ซึ่งมันมีเกมคอนโซลนะคุณผู้ชมนะ กูเจอสติกเกอร์ ดูเกย์ก่อนเลย โอ้ดูต่อไป โอ้ย โอ้ยยังมาดูต่อไปได้ ไอ้เมื่อกี้แม่งมันสามารถดูต่อไปได้กู ลึกซึ้งมากเลยว่ะ แล้วนี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโรบินมาทำอะไรตอนคืนขนาดนี้ในห้องครัว แนวทางโรบิน กดไปเลยไอ้โรบิน ซื้อของยามว่างมาดึกทุยซื้อของว่างมากินตอนดึกเหรอ อ๋อผมดูตกใจนะ เฮ้ยทำไมเหงื่อออกขนาดเนี้ยอ๋อไม่ฉันสบายดี แน่ใจเหรอ ใช่ แฟนของฉันอยู่ทำงาน เดี๋ยวนะมันพัดลมหรือเปล่า อาจจะเป็นพัดลมก็ได้ ก็คือพัดลมพังหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็เลยไปหยิบเครื่องดื่มมากิน ต้องการให้เราซ่อมไหมล่ะ ไม่หรอก ขอบใจนะ ใจดีมากเลยนะกุง เขารีบหยิบน้ำดื่มแล้วก็ไปกลับไปที่ห้อง แต่เขาดูกังวลมากจริงๆ ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไร แต่กูว่ามันเก๋แน่นอนโดยเก๋ในห้องครัว ผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะชอบคลิปยาวไหมแต่ผมรู้สึกว่า พวกมึงน่าจะชอบนะเกมแบบนี้เนี่ยไง ทำแซนด์วิชนะ ซื้อเนื้อมาซื้อผัก Thanom นั่นกินอะไรอ่ะ ฉันทำแซนด์วิชอ่ะนายอาจจะหิวก็ได้นะฉันเลยทำให้ ดูดีจริง ๆ เลยทำให้ฉันเหรอ ใช่ ฉันว่านายชอบมันนะ ขอบคุณโอ้ยไม่ ว้าว อร่อยจริงเลย ฉันชอบมากเลย Thanom โอเคน้องชอบกินนะครับถือว่าอารมณ์ดีแล้วตอนนี้เอาอีกสักหน่อยไหมล่ะคุยถามโรบินเกี่ยวกับขนมที่ชอบนะครับนายชอบอะไรเหรอโรบินง่ายมากเลยฉันชอบที่มีช็อกโกแลตฉันชอบช็อกโกแลตไอศครีมช็อกโกแลตอะไรที่เป็นช็อกโกแลตแท่งช็อกโกแลตทุกอย่างที่เป็นความช็อกโกแลตโอ้ย กูรู้เลยแท่งอะไรเอาละครับงั้นเราขออนุญาต ทำงานเก็บตังค์เล่นเกมตอนนี้เรามีเงินพอที่จะซื้อของนะฮะนี่คือเกมคอนโซลนะผมรู้สึกว่าผู้ชายหลายๆคนก็ชอบเล่นเกมนะครับซึ่งเราแนะนำเป็นเกมคอนโซลเลย ซื้อไปเลย yes ได้เวลา เอาไปให้น้องดีไหมหรือว่าเราต้องรอของอ่ะไม่รอส่งมาเลยแล้วกัน ไปครับฉันมีอะไรให้นายโรบิน นี่ไงล่ะเกมคอนโซลฉันซื้อมาให้นายเลยนั่นนี่ฉันเห็นว่านายน่าจะชอบมันนะเห็นเล่นเกม stream เกมว้าวสุดยอดมากเลยฉันก็สามารถเล่นเกมได้ด้วยเจ้าสิ่งนี้ใช่ฉันคิดว่านายต้องการมันนะหลังจากนั้นน้องก็หยิบคอนโซลมาเล่นครับมันเจ๋งมากเลย มีเกม femboy ขาด <laughs> ยังวะอ๋อ femboy ขาดอีกแล้วกูคืนนี้ฉันจะ stream ด้วยสิ่งนี้แน่นอนขอบคุณแม่นะ Thanom ฉันจะหวงแหนสิ่งนี้ตลอดไป ทานสเลดสุดๆไม่มีปัญหาฉันดีใจที่โรบินชอบของขวัญนี้มากๆเสน่ห์เพิ่มมา25ความน่าเชื่อถือเพิ่มมา25อ่ะมา เรามาดูทีวีกับโรบินฮิลดีกว่าเพราะฉะนั้นเรื่องก่อนๆเราไปดูเรื่องผีเรื่องสักอย่างนะครับวันนี้เรามาดูเรื่องนี้ดีกว่าว่ะชื่อเรื่องชื่อว่า Corrupting My Trick นะครับเป็นหนังโรแมนติกแม่ฉากนี้มันเร่าร้อนมากๆเลยอ่ะบทวิจารณ์ก็บวกขึ้นแม่เป็นหนังที่ดีจริงๆเฮ้ยดูอะไรอยู่ก็แค่หนังเรื่องนึงอ่ะโอ้ฟังดูน่าสนุกหนังประเภทไหนหรอ ก็ โรบินก็ได้อ่านชื่อฮะทวิกของฉันจะใช่แล้วหนังประเภทไหนมันมีแนวโรแมนติกดีมากๆเลยนะมันสุดๆมันฮอตมากเรื่องนี้โอ้พระเจ้าคุณจะดูเรื่องนี้เหรอใช่กูข้ามดีกว่า <laughs> ก็นั่งดูหนังไปนะครับคุณผู้ชมผมมาเป็นว่าก็ปล่อยให้น้องดูไปก่อนนะมันเป็นหนังโรแมนติกนะคุณผู้ชมอะไรที่เราข้ามได้เราก็ข้ามไปก่อนนะ โอเคปะ ไม่นะ hitbox ของโรบินนั้นแข็งตัวขึ้นแม่ สนุกมากไหมกับหนังเรื่องนี้ ฉันก็ไม่รู้ว่านายชอบประเภทนี้นะ <laughs> เฮ้ยกู แล้วตื่นมากลางดึกกูได้ยินเสียงครวญครางเหมือนกับใครสวดมนต์เอาล่ะมีไปสอบสวนดีไหม จัดไปไหนเราไปดูดิประตูก็แง้ม เสียงมาจากห้องโรบินประตูก็แง้มอยู่เล็กน้อยแล้วก็มีเสียงของเขาอยู่ข้างในโรบินแล้วก็ได้เปิดประตูเล็กน้อยโอ้ my god โรบินทำอะไรไปนะไอ้ตายเถอะโรบิน เขาเรียกว่าเป็นการออกกำลังกายแบบโยคะนะผู้ชมโยคะท่าโยคะผู้ชมจำได้ไหมมันเป็นการออกกำลังกายที่ดีมากๆผมจะเล่าเหตุการณ์ให้สั้นๆนะครับโรบินโดนกล้วยจิ้มตูด เฮ้ยสั้นๆสั้นๆเฮ้ยไม่มีอะไรบ้างหรอกเฮ้ยไม่เหลืองนะแต่กูว่าไม่น่ารอดแล้วล่ะนะครับตอนนี้เราได้ทำการเสร็จไปแล้วกับภารกิจนะครับผมเหลือแต่แค่เราเล่นคอมนะครับนะเราเล่นคอมในตอนเช้านะตอนนี้ตอนเย็นมันต้องเป็นวันถัดไปนะครับโอเค ทำงานครับ โอ้ยพระเจ้าอากาศข้างนอกดีมากๆเลยรู้สึกว่าฤดูร้อนก็ใกล้จะจบแล้วฉันก็นั่งแต่ได้ทำงาน ฉันคิดว่าฉันจะไปเพลิดเพลินกับแสงแดดซะหน่อยนะในช่วงหยุดฤดูกาลอะไรเอ่ยที่มันจะรู้สึกผ่อนคลาย ไปชายหาดก็อาจจะสนุกดีนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรก็เลย ไปหาโรบินครับโรบินบอกสวัสดีตอนเช้าโอ้ว่าไงโรบิน วันนี้อากาศดีจริงๆโอ้วันนี้แดดแรงจริงๆใช่แต่มันใกล้สิ้นสุดฤดูร้อนแล้วสิฉันคิดอยากจะไปเที่ยวทะเลไปคนเดียวคงไม่สนุกกะว่าจะชวนไปเที่ยวด้วยไปชายหาดกันไหมสรุปไปเที่ยวทะเลหรือชายหาดเอาสิ จริงเหรออยากไปเที่ยวทะเลกับฉันเหรอใช่ฉันคิดว่าการได้ไปเที่ยวนอกอพาร์ตเมนต์มันก็คงจะดีนะ ถ้าอยากไปด้วยฉันก็ยินดีที่จะไปด้วยนะยอดเลย งั้นเตรียมตัวผ้าเช็ดตัวแล้วก็ครีมกันแดดแล้วนายมีชุดว่ายน้ำไหมโอ้ยฉันไม่มีเลยอะ สภาพในอากาศนิวยอร์กมันมักจะหนาวแล้วก็ฝนตกตลอดฉันก็เลยไม่ค่อยซื้อเสื้อผ้าที่แบบไปทะเลหรืออะไรเลยอ่ะงั้นฉันมีกางเกงว่ายน้ำอยู่เอาไหมล่ะ ไม่เป็นไรแถวนั้นน่าจะมีร้านขายของอยู่นะอย่างนั้นเหรองั้นก็ไปซื้ออยู่แถว ริมชายหาดก็ได้ฟังดูดี น่าจะสนุกมากๆแน่ๆโอเคงั้นไปอาบน้ำจัดเตรียมกระเป๋าซะอย่าลืมเอาครีมกันแดดไปด้วยแน่นอนนี่ครับเรียบร้อยเก็บข้าวของพร้อมไปเที่ยวทะเลแล้วตอนนี้ไม่อยากรู้อะไรไปมากกว่านี้แล้วว่าไปเที่ยวทะเลหรือจะไปเกย์กันเลยโอ๊ยเขาสวมบิกินี่สีดำเซ็กซี่ นี่นายจะไปชุดนี้อย่างนั้นเหรอโรบินฉันคิดว่านี่ไม่ใช่ชุดไปเที่ยวทะเลนะจริงเหรอบางทีฉันก็เอานี้ถ่ายทอดสดนะสดไหนวะอ่ะยังไงก็ตามโรบินนายพร้อมแล้วใช่ไหมที่จะไปใช่ฉันเอามาของเอาเขามาหมดแล้วอ่ะงั้นออกเดินทางกันเถอะ yes แล้วเราก็ ไปแล้วนะครับรู้สึกอากาศอบอุ่นอุ่นใจมากนะครับผมอากาศร้อนว้าวชายหาดที่สวยจริงเลย <laughs> งั้นเราไปใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สุดๆดีกว่ามานั่งจัดของกันนะครับ เตรียมของอุ้ยแถวนี้คนเยอะมากชายหาดมีแบบเล่นน้ำสร้างปราสาท ฟังดูดีมากเลยแต่ฉันไม่อ่ะฉันขี้เกียจฉันอาจจะอาบแดดสักหน่อยนึง ฟังดูผ่อนคลายนะ งั้นมาทากันดีกว่า พระอาทิตย์ดูดีมากเลยฉันชอบอากาศแบบนี้ในนิวยอร์กมีฝนตกตลอดเวลานี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีรู้สึกผ่อนคลายทุกครั้ง ผิวของโรบินนั้นเปล่งประกายโดนแสงแดดแล้วทำให้เขาดูกระจ่างใสกว่าปกติแล้วนายจะทำอะไรหรอคือฉันไม่อยากว่ายน้ำหรืออะไรทั้งนั้นน่ะบางทีอาจจะไปเดินเล่นที่ไหนที่หนึ่งแล้วก็คุยกันเพลินๆฟังดูดีงั้นลองไปตอนนี้ไหมล่ะงั้นช่วยทาครีมกันแดดให้ฉันหน่อยได้ไหมโอ้ ได้เลยคือเอื้อมมือไม่ถึงอ่ะแล้วก็ไม่อยากโดนแดดเผาด้วย โอ้ ไอ้กูพยายามถ่ายอยู่นะโรบินแป๊บเดียวใจเย็นๆกูตายแน่ๆแม่กางเกงเควินคายหรือเปล่าเคดีมากเลยจีสติงสุดๆโรบินดูสนุกสนานมากเขาก็เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมทุยเขาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเขาหัวเราะเขายิ้มตอนนี้คุณติดอยู่กับฉันนะฉันคิดว่าคุณมีเวลาในชีวิตอะไรวะโรบินบอกว่านายนี่เป็นผู้ชายที่ดีจริงๆเลยนะไม่เร่งเราดูขนลุกพาฉันออกไปเที่ยวหายากนะเนี่ยคนแบบนี้ดีใจจริงๆเลยที่ฉันได้เป็นเพื่อนกับนายแม่โชคดีมากๆใช่ฉันก็ว่างั้นโรบินก็ได้เดินไปครับแล้วถามเราว่านายไม่มีแฟนหรอฉันไม่มีเวลาที่จะพบใครจริงๆช่วงนี้ฉันยุ่ง <laughs> มากเลยแทบไม่ได้ออกจากบ้านเลยแล้วนายล่ะอ๋อฉันไม่อ่ะ ไม่อินกับสาวๆหรอใช่ แม้ว่าฉันเดาว่าคุณน่าจะรู้เรื่องนี้แล้ว แล้วแฟนล่ะฉันก็ไม่อ่ะจะไม่มีประสบการณ์ฉัน virgin ฉันไม่เคยมีโอกาสหรือสนใจใครเลยจริงๆฉันแน่ใจว่า นายก็น่าจะได้พบกับคนนั้นได้เร็วที่สุดฉันไม่รู้คนบางคนไม่ได้ตั้งใจที่จะตามหาผู้คนและฉันก็ใจดีเป็นหนึ่งในคนเหล่านั้นตอนนี้นายคิดว่านายไม่ได้ตั้งใจที่จะหาใครสักคนหรอ มองมาที่ฉันสิ ฉันเป็นคนขี้อายเงียบและมีร่างกายเหมือนผู้หญิงไม่ใช่พวกเนื้อชั้นดีอะรู้ไหมคุยเรื่องแฟนนะครับซึ่งถ้าเราตอบแบบจริงใจไปเลยนะได้เป็นแบบว่าคุณน่ารักและใจดีมาก เลยเขิน ใช่นายเป็น ตอนนี้กูรู้สึกว่ามันเกินควบคุมไปแล้ววันนี้ดีจริงๆเลยที่ออกมาเที่ยวทะเลใช่เลยตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยไม่อยากอยู่ข้างนอกจนสายเกินเวลาเอ๊ะโทรศัพท์ฉันอยู่ไหนไม่ได้อยู่กางเกงคุณเหรอไม่ใช่หรือทำหล่นที่ไหนไหมงั้นเดี๋ยวเราไปตามหาอยู่ที่นี่โอเคไหมให้ฉันช่วยดูไหมไม่เจ๋ง <laughs> ไม่เจ๋งตกใจมากเลยโทรศัพท์หาย ถ้าหายนี่คงต้องซื้อใหม่สินะแล้วเราก็ได้พบโทรศัพท์แล้ว อะไรวะเอ้ยอย่ายุ่งกับฉันได้ไหมสวยจังเลยเพราะว่าหน้าของฉันน่ะสิ <laughs> อันนี้คนดูอันนี้คือคนดูนี่มันมาแล้วคนดูเห็นไหมคนดูแบบช่วงเวลาดีๆอย่างนี้อยากจะแสดงเห็นจังเลย <laughs> ปล่อยฉันไว้คนเดียวเถอะฉันอยู่กับใครสักคนอยู่เขาไม่อยู่ที่นี่หรอกเราไม่บอกเขากำลังโดนคนดูกำลังลุมอยู่ครับ มันสนุกสิเชื่อฉันนี่พวกคนดูมึงเงียบอยู่กูรู้ คนดูพยายามจะจุดโรบินเฮ้ยเอามือออกไปนะไอ้สารชั่ว พูดอย่างนั้นทำไมอ่ะ นี่กูจะเตะตูดมึงแล้วนะเว้ยไอ้สารชั่ว เอ้ยคนดูบอกกู เอ้ยว่างคนดูกูกินเจ้าขนาดไหน ปล่อยให้พ้น ให้พ้นหยุดทวงเกมนี้ได้แล้วถ้ากูจะเล่นกูก็จะเล่นของกู ให้กูมี feel ให้กูจะเล่นนายโอเคไหมโรบิน ใช่ฉันสบายดี คุณโอเคไหมฉันก็สบายดี บ้าเอ้ยไอคนดูนี่มันอะไรกัน <laughs> ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าคุณจะปกป้องฉันได้ฉันตัวสั่น แต่ตอนนี้ฉันก็รู้สึกดีขึ้นแล้ว โรบินไปกันเลยไปเลยไหมอ๋อฉันยังออกเที่ยวอยู่อ๋อยังอยากจะเที่ยวอยู่โอเคโอเคครับคุณรู้ไหมฉันไม่เคยคุ้นเคยกับคนที่ยืนหยัดเพื่อฉันแบบนี้มันนี่ ไม่หรอกไม่ต้องไป ยุ่งเรื่องไร้สาระแบบนั้นหรอกมันไม่ควรมายุ่ง ไม่ควรมาขอใช่ฉันรู้ฉันแค่ไม่ชอบสร้างปัญหาฉันพยายามที่จะเพิกเฉยต่อมันแต่บางคนก็ทิ้งฉันไว้ตามลำพังไม่มันไม่ใช่ความผิดคุณเลยไอ้พวกนั้นมันพวก ฉันยินดีมากเลย ที่ฉันได้ปกป้องนาย ขอบคุณมากนะขอบคุณจริงๆแต่ช่างเถอะ อะไรหรอลืมไปอย่ากังวลนะ โอเค นายโอเคฉันก็ดีขึ้นแล้วแหละแล้วก็ได้แหงนมองท้องฟ้าไปดู ว้าว <laughs> กูมืออยากไปต่อเลยฉันไม่เคยบอกใครเกี่ยวกับเรื่องนี้ฉันเดาว่าฉันก็ควรที่จะพูดเรื่องนี้ทราบกันดีว่าฉันเป็นสตรีมเมอร์ฉันรักมันจริงๆและฉันก็เล่นเกมออนไลน์อย่างมากมายในตอนนั้นฉันก็ได้บล็อกไอ้พวกที่มันเข้ามาว่าหรือก่อกวนในทวิตหรือแฟมสตาแกรมซึ่งมันพูดเกี่ยวกับสิ่งที่น่าขนลุก แบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะว่าด่าในโซเชียลนะครับน้องๆหนูๆอย่าไปทำนะครับมันไม่ดีฟังดูน่ากลัวนะใช่มันก็เป็นแค่โลกในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมล่ะแต่นั่นมันน้อย ในสิ่งที่ฉันคิดประมาณเดือนที่แล้วฉันได้ยินเสียงเคาะประตูในตอนกลางคืนมาเคาะประตูอยู่หน้าอพาร์ตเมนต์ฉันซึ่งฉันคิดว่ามันแปลกมากๆแต่ฉันก็เปิดประตูมาอยู่ดีแล้วเขาอยู่นั่น creep คนหนึ่ง <laughs> creep คนที่อยู่ในโลกออนไลน์รู้ว่าฉันอยู่ไหนอะไรนะ ใช่ฉันกลัวมากตัวเขาแข็งแข็งอะไรวะ เขาเกือบจะเยซู แล้วนายโทรหาตำรวจหรือเปล่าไม่ฉันไม่ทำแบบนั้นเขาขู่ว่าถ้าฉันบอกว่าเขาอยู่ไหนแล้วก็ฉันจะไม่เสี่ยงดีกว่าโอ้พระเจ้าโรบินมันน่ากลัวมากเลยฉันขอโทษนะไม่เป็นไรหรอกฉันแค่ อยากจะออกมาจากที่นั่นนั่นเป็นเหตุผลที่ฉันมาที่นี่ฉันคิดว่าเมืองเล็กๆมันอาจจะไม่รบกวนฉันฉันเสียใจนะที่ได้ยินแบบนั้นโรบินไม่มีใครต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ไม่เป็นไรจริงๆมันเป็นเรื่องที่ดีที่เอามันจะออกจากอกของฉันฉันเกลียดฉันอ่อนแอ แต่ผมจะปกป้องคุณนะ <laughs> โรบิน ผมจะปกป้องคุณเองถ้าใครหน้าไหน stalker ที่ไหนมาผมจะไปตื้บฉันได้มีความหมายมากเลยที่ ฉันอยากจะกอดเขาอยากจะกอดมากเลยว่าเขาโอเคฉันเหนื่อยนิดหน่อยแต่คุณอยากกลับก็ไม่เป็นไรงั้นไปเก็บของกันเลยไหม ขอบคุณนะที่รับฟังที่ฉันพูดเรื่องนี้ มันน่าเศร้ามากคุณผู้ชมนี่เป็นวันที่ดีใช่ไหมแน่นอนวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราฉันดีใจจริงๆที่ตัดสินมาอยู่ที่นี่ผมก็ดีใจที่เขามานะครับเราก็ได้นั่งขับรถเปิดวิทยุนะครับ แล้วก็กลับบ้าน ก็มี stalker ตามมาถึงบ้านนะครับเพราะว่านางเป็นสตรีมเมอร์นะไอเรื่องแบบเมื่อกี้เนี่ยแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบอันตรายมากๆนะผู้ชมอย่าไปหาทำกันนะครับนะใครที่เป็นสตรีมเมอร์ก็เราก็ควรให้เกียรติสตรีมเมอร์นะครับเพราะฉะนั้นแต่ลุงเอนี่ไม่น่าพลาดมาแล้วครับงั้นฉันขอไปอาบน้ำก่อนนะวันนี้สนุกมากๆเลยขอบคุณสำหรับทุกอย่างอีกครั้งแน่นอนเราใช้เวลากันทั้งวันราตรีสวัสดิ์ ราตรีสวัสดิ์ แล้วเขาก็ได้ไปอาบน้ำ ฉันหมดสติฉันเหนื่อยมากฉันก็เลยหลับและนี่เป็นวันทั้งหมดของฉัน ที่ไปเที่ยวทะเลว้าวกี่นาทีแล้วโอเคผมต่อให้อีกสักนิดนะผู้ชมถือว่าเป็นการดำเนินเรื่องที่เข้มข้นเข้มจนสุดไหนเรามาดูภารกิจ เรื่องมันจะดำเนินก็ต่อเมื่อเราทำภารกิจนะครับผู้ชมเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตทำภารกิจให้เสร็จเลยแล้วกันเพื่อไม่เสียเวลานะครับถ้าหากมีฉากไหนก็จะมาบอกแล้วกันนะโอเคโอ้ยมีให้นี้ด้วยอ่ะอ๋อ เคล็ดลับการทำอาหารจากโรบินโรบินมีเคล็ดลับการทำอาหารไหม มีสิอยากรู้ไหมล่ะแค่อยากรู้ว่ามันเป็นคำแนะนำหรืออะไรโดยเฉพาะ พาสต้า พาสต้าเป็นเรื่องง่ายมากเคล็ดลับก็คืออย่าปรุงมากเกินไปเพราะมันเป็น al dente ซึ่งหมายความว่ามันแน่นเมื่อกัดอ๋อก็คือคงความแน่นไว้เราก็ต้องใส่เกลือนิดๆหน่อยๆโอเคเข้าใจแล้ว งั้นครั้งหน้าฉันจะทำพาสต้าให้กินไปดูในห้องน้ำดิไหนดูดิ มันน่าจะปลดล็อกฉาก achievement อะไรต่างๆ แล้วก็ดูไปดูเรื่อยนะครับ ดูต่อไปได้วะ ดู ต่อไปได้เฮ้ยเมื่อกี้โรบินเขาอาบน้ำแล้วก็กินกล้วยนะครับผมเขา นั่นแหละเขาอาบน้ำนะคุณผู้ชมถ้าหากอยากรู้ก็ไม่บอกมาอีกละ ทำอะไรห้องครัวไอ้เหี้ยมันมีให้เลือกจังแต่โรบินไหนโรบินจะ คือผมอยากจะบอกว่าตอนนี้ผมเริ่มเอาฉากอะไรที่มันแบบอันนั้นมาไม่ได้นะเพราะว่ามันจะกระทบต่อช่องนะครับซึ่งแน่นอนว่าต้นคลิปคุณก็ได้เห็นไปแล้ว เอาเป็นว่าขออภัยมาณที่นี้แล้วนะครับเราเสพเนื้อเรื่องไปกันดีกว่านะ มาชมเรื่องการแต่งกายโรบินนะครับ วันนี้โรบินน่ารักจริงๆแต่ฉันก็ใส่ชุดเดิมทั้งทุกวันนะแต่มันดูดีสำหรับนายจริงๆวันนี้มันดูแตกต่างออกไปโอ้ใบหน้าเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงขอบคุณนะ Thanom ฉันดีใจที่คุณชอบมัน ไอ้โรบินเรามีอะไรให้ก็คือน้องหมีตุ๊กตาชมพูชมพูน่ารักนี่เองฉันเห็นมันฉันคิดว่าน่ารักดีก็เลยซื้อมาให้โอ้พระเจ้า ขอรับมันไว้ละกันฉันจะกอดมัน หนุบหนิบมาก แม่ตอนฉันยังเด็กมันมีตุ๊กตามากมายแต่ฉันก็ต้องแจกมันไปจริงเหรอทำไมอ่ะเมื่อฉันโตขึ้นพ่อแม่ฉันก็ไม่อยากให้มีตุ๊กตาเพราะเขาคิดว่าตุ๊กตานั้นมันเป็นสำหรับผู้หญิงก็จึงโยนทิ้งไปแต่ฉันเห็นว่าตุ๊กตานั้นไม่ใช่ปัญหาฉันเลยเก็บมันไว้ตลอดไม่มีปัญหานายอยากเก็บไว้ก็เก็บไปเลยฉันให้นายอีคุณหวานเกินไปแล้วฉันจะตั้งชื่อเขาว่าโรบิน2โอ้พระเจ้าทำไมอ่ะเพราะว่าโรบินคนแรกนะต้องการเพื่อนที่ภักดีนั่นคือเหตุผล เข้าใจอุ๊ย คว้าแก้มหยิกแก้มโรบินเหรอ เฮ้ย Thanom เฮ้ โอเคตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้เหงื่อแตกเลยทีเดียวเชียวนะโอ้เป็นเวลาอันน้อยนิดที่แสนล้ำค่าเอาละ เรามาดูตอนเช้าดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาแล้ววะ ไหนเล่นคอมแล้วเรามาดูนะครับโอ้ย วันนี้ฝนฟ้าคะนองหนักมากเลยไม่มีสมาธิเลยแฮะไฟก็ยังกระพริบกระพริบถ้าไฟดับอ่ะไม่เสี่ยงดีกว่างั้นถอดปลั๊กคอมพิวเตอร์ดีกว่าสงสัยวันนี้ฉันคงไม่ได้ทำงานอะไปนั่งชิลอยู่ห้องนั่งเล่นดีกว่าฉันก็ได้ออกมาแล้วก็เห็นโรบินอยู่นั่งโซฟาแหมพายุวันนี้ก็เริ่มหนักแล้วสินะข้างนอกอากาศแย่มากเลย แล้วเป็นไงบ้างล่ะไม่เป็นไรฉันก็ขังตัวเองไว้อยู่ในห้องคนเดียวอ่ะ คิดเหมือนกันเลย ฉันนั่งกับนายได้ไหมไม่เป็นไรมาเลย ผมก็ได้นั่งแล้วนะครับผมก็ได้ล้มตัวบนโซฟา แล้วก็นั่งแบบสบายใจนายคิดว่าไฟมันจะดับไหมอ่ะ ถ้าพายุมันผ่านไปนะก็คงไม่น่าดับหรอกบอกว่ามันไม่นานนะนายมีเทียนไหมหรือไฟฉายไหม ไม่อะแต่ว่าอพาร์ตเมนต์นี่มีเครื่องสำรองไฟแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นเอาไว้สำรองไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็อยู่รอดได้จนกว่าพระอาทิตย์ขึ้นแล้วกันนะจนกว่าฝนมันจะซานายรู้ไหมเมื่อเร็วๆนี้อะไรหรอฉันก็อยากมีเวลาที่จะถามหรือพูดคุยกันมานานแล้วหมายถึงอะไรหรอจำได้ไหมที่ฉันเล่าเรื่อง stalker ที่บ้านเก่าของฉันให้ฟังคุณรู้ไหมว่ามันเป็นทริปชายหาดอ๋อทริปชายหาดออกไปถึงทริป ก่อนหน้านี้ที่เล่าให้ฟังโอเคฉันจำได้นายเห็นเขาแถวนี้เหรอไม่แต่เมื่อคืนก่อนฉันได้ยินเสียงเคาะประตูอพาร์ตเมนต์ของเราอะไรนะ นายได้เห็นพวกเขาไหมไม่แต่ฉันตกใจมากจริงๆแล้วถ้าเป็นคนเดียวกันล่ะเขาอาจจะตามหาฉันเจอและแค่ไม่เป็นไรหรอกยังมีผมอยู่ผมจะปกป้องคุณเองแล้วถ้าเขาพาคนอื่นมาด้วยล่ะ แล้วก็พยายามบังคับที่จะเข้าอพาร์ตเมนต์ของเรา เฮ้ยโรบิน ฉันสัญญาว่ามันจะไม่เกิดขึ้นพวกเขาไม่รู้ว่าเราอยู่นี่หรอกเพราะฉะนั้นฉันจะปกป้องนาย ยิ้มยิ้ม ชิบหายแล้วเหี้ยไฟดับ มันจะกลายเป็นเกมผีเปิ้ลจู่ๆไฟห้องก็มืดลงและรู้สึกว่าโรบินนั้นก็คือมาล้มทับเราโอ้พระเจ้าไฟดับ หัวใจเต้นตึกตักตึกตัก ไม่นะโรบิน ฉันอยู่ตรงนี้แล้วและจากนั้นครู่หนึ่งไฟสำรองก็ได้ทำงานไฟสลัวสลัวบนโซฟาก็ขึ้นโรบิน เขายังจับเสื้อฉันแล้วก็หัวใจก็ยังเต้นตึกตักตึกตักขอโทษฉันไม่ชอบอยู่ความมืด ไม่เป็นไรนายโอเค นายโอเคใช่ไหมฉันไม่ปล่อยให้เรื่องเลวร้ายเกิดกับนายหรอกฉันสัญญาตอนนี้ผมสัมผัสได้ว่าเขาก็เริ่มผ่อนคลายและก็คุ้นเคยกับไฟสลัวๆนิดนึงไม่เป็นไรเราจะรอจนกว่าไฟจะกลับมาขอโทษที่ล้มทับนายนะไม่ต้องกังวลตอนนี้ก็นั่งแล้วครับโรบินดูกลัวมากๆครับตอนนี้ตัวซีดนะครับตัวสั่นงั้นรอไฟกลับมาเร็วๆนะและจำว่าฉันจะอยู่นี่กับคุณมันเป็นเพียงเสียงเคาะประตูเมื่อคืนก่อนก็รู้สึกว่าเหมือนอยู่คนเดียวกับ stalker คนนั้นอีกครั้งไงมันฟังดูงี่เง่าแต่ฉันก็รู้สึกอย่างนั้นอะมันไม่งี่เง่าหรอกฉันก็รู้ว่านายก็มีสิทธิ์ที่จะกลัวแหละแต่ประสบการณ์นั้นมันช่างน่าเจ็บปวดจริงๆฉันจะอยู่ตรงนี้โอเคไหมปกติคุณทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณกลัวไหมฉันคิดว่าฉันก็พยายามเบี่ยงเบนความสนใจของตัวเองนะเช่นดูวิดีโอเกม ดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยฉันทำแบบนั้นไม่ได้จริงๆอะอยากคุยแทนไหมถ้าทำอย่างนั้นอาจจะช่วยสงบลงได้นิดหน่อยอะงั้นอยากจะพูดอะไรล่ะเรื่องที่คุยหรือเรื่องที่ฉันเดาก็ได้แล้วในอนาคตล่ะอนาคตของพวกเราอะอนาคตของเราเหรอใช่ฉันก็เห็นว่าตัวเองในอีกปี2ปีเนี่ยฉันก็อาจจะไปก่อนนะอย่างที่นายรู้ดีว่าฉันเป็นผู้พัฒนาเกม ฉันก็หวังจะเปิดโปรเจกต์เวอร์ชันแรกของภายในสิ้นปีนี้หากว่ามันเป็นไปด้วยดีฉันก็หวังว่าจะเช่าสตูดิโอแล้วก็จ้างทีมมาช่วยฉันสร้างเกมได้ว้าว มีความทะเยอทะยานจริงๆใช่แต่ฉันทำงานกับเกมนี้มาเป็นเวลานานดังนั้นมันจึงน่าตื่นเต้นที่จะได้เห็นเกมนี้มันเกิดขึ้นมาจริงๆฉันก็ตื่นเต้นกับนายนะขอบคุณนะนั่นก็คืออนาคตที่ฉันจะทำเอาล่ะถึงตาฉันแล้วฉันก็ไม่แน่ใจหรอกว่าจะพูดยังไงแต่ไม่เป็นไรฉันอยากจะเจอใครสักคน สักคนที่รักฉันทำเพื่อฉันบางทีมันอาจไกลเกินไปสำหรับที่ฉันคิดแต่มันเป็นความฝันที่ฉันคิดเสมอว่าจะพบกับใครสักคนหนึ่งหรือหาคู่คนที่รักฉันจริงๆไม่เพียงแค่หลอกใช้ฉันเนื่องจากผมเป็นสตรีมเมอร์จึงไม่ค่อยได้ออกจากบ้านมันยากมากที่จะพบปะผู้คนก็คือมีคนมาขอทางออนไลน์ฉันก็รู้สึกไม่ค่อยดีแล้วเขาพูดอะไรอีกฉันไม่รู้มันทำให้ฉันรู้สึกไม่มีค่าอะไรเลยฉันก็เหมือนเป็นเศษอะไรสำหรับพวกเขาก็พวกไอ้ stalker มันมานั่นแหละเฮ้ยบ้าจริงๆอาชีพบนอินเทอร์เน็ตของฉันที่เฝ้าฝันมาตลอดเวลาตอนนี้มันก็กลายเป็นความจริงแล้วแหละแต่ฉันคิดว่าตอนนี้ฉันหลงทางฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำอะไรอีกต่อไปเฮ้ย ถ้านายพูดอย่างนั้นแต่ก็ฉันก็อยู่เพื่อนนายนะถ้านายโอเคขอบคุณมันมีความหมายกับฉันมากนายก็ไม่จำเป็นต้องรู้อนาคตหรือวางแผนอนาคตทั้งหมดด้วยตัวเองหรอกบางสิ่งบางอย่างมันก็เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดทั้งนั้นแหละเช่นเดียวกันเราก็เป็นคนแปลกหน้าที่ย้ายเข้ามาครั้งแรกตอนนี้นายก็เป็นเพื่อนสนิทที่สุดเท่าที่ฉันมีใช่ฉันก็ว่าเป็นงั้นฉันดีใจที่ได้เป็นเพื่อนนะทำให้ฉันรู้สึกสบายใจมากฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำไงมันเป็นของขวัญน่ะงั้นฉันถามอะไรคุณหน่อยได้ไหมว่าอะไรหรอ ถ้าคุณไม่รังเกียจคืนนี้ฉันขอไปนอนห้องคุณได้ไหม ถ้าไฟไม่กลับมาอีกแน่นอน ได้สิ ได้เลย มาเลยฉันคิดว่าไฟไม่น่าจะกลับมาหรอกโอเคงั้นฉันขอไปนอนห้องคุณนะแต่คุณต้องการฉันจะนอนบนพื้นหรืออะไรก็ได้นะถ้าไม่รังเกียจจริงผมอยากนอนข้างๆคุณ ได้ฉันนอนข้างในก็ได้กับคุณงั้นไปนอนกันเถอะไปกันเอาแล้ว ตอนนี้เราก็นอนกับน้องโรบินแล้วนะฮะแล้วก็ร่างกายตอนนี้กระสับกระส่ายนะครับพร้อมที่จะพูดว่าเยซูเป็นสิ่งที่ดีใช่แล้วฉันคิดว่าทุยกูเริ่มสับสนแล้วไอ้เหี้ยแม่กูขอข้ามตรงนี้ไปเลยได้ไหม <laughs> โอ้ยฉันสบายดีแค่เครียดนิดหน่อยอะประมาทเหรอใช่ก็ไม่ต้องกังวลหรอกโรบินขยับแล้วหันหน้ามามองเรา ไอ้บ้าเขาอยู่ไกลมากขอโทษนะที่ฉันล้ม ทับนายก่อนหน้านี้คิดว่าเละเทะไปหมดเลยใช่ไหมฉันไม่คิดหรอกไม่เป็นไรเขามองตาแล้วก็ยิ้มคุณมีความหมายกับฉันมากรู้ไหมฉันดีใจที่เข้าใจจริงๆคุณทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยฉันก็ดีใจนะที่ได้ยินอย่างนั้นฉันอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันรู้หลังจากนี้สิ่งที่เกิดขึ้นที่ห้องเก่าของฉันฉันก็ไม่อยากจะผูกพันไปกับใครจริงๆเว้นแต่กับคุณ ฉันรู้สึกว่าฉันไว้ใจคุณและนั่นมีความหมายกับฉันมากและขอโทษที่ฉันงี่เง่าหรืออะไรก็ตามไม่ต้องกังวลฉันดีใจที่นายรู้สึกดีแบบนั้นกับฉันนะโรบินฉันดีใจมากที่พบนายโอเคครับโรบินก็นอนนะราตรีสวัสดิ์ โอเค ก็นึกว่าจะมีอะไรนะโอ้ยแล้วผู้ชมผมขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะกันนะสำหรับคุณผู้ชมอยากให้มี part ต่อไปก็ขยันกันกดไลค์นะครับมันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ผมมีกำลังใจจริงๆแล้วก็หากอยากให้มี part ต่อไปอย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะนะครับผมชอบอ่านมากๆนะคุณผู้ชมแต่ขออย่างเดียวนะครับฟังกันก่อนอย่าพิมพ์อะไรที่มันไม่ดีนะครับพิมพ์อะไรที่มัน soft ๆหน่อยนะ ทุกท่านผมเข้าใจว่าคุณอาจจะไม่ชอบเกมนี้หรือยังไงก็แล้วแต่มันมีคนชอบและไม่ชอบอยู่แล้วนะแต่ขอให้คุยกันดีๆนะครับในคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับเพราะฉะนั้นหวังว่าคลิปนี้จะสนุกนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายโรบิน